สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เอและน้องปลาทูนะคะ เราสองคนนะคะกำลังเดินทางไปสัตหีบนะคะ แล้วก็เราจะทดลองเส้นทางนะคะ จากพัฒนาการไปสนามบินอู่ตะเภานะคะ เส้นทางเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวติดตามกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะ เราทราบมาว่าทางกรมทางหลวงอะค่ะ เขาเปิดให้ใช้บริการฟรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะคะ คือตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาเนี่ย เป็นระยะเวลา สาม เดือนเลยนะ ที่เขาปล่อยให้เราวิ่งทดลองใช้เส้นทางได้ฟรีนะคะ นี้ถนนเส้นที่แม่กำลังอยู่ตอนนี้ค่ะ จะเป็นถนนพัฒนาการศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้เขากำลังทำเส้นทางอยู่ แล้วก็กำลังทำรถไฟฟ้าส่วนขยายนะคะ สายสีเหลือง ก็คิดว่าน่าจะประมาณอีก สี่ถึงห้า ปีก็น่าจะพร้อมใช้งานนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็เราขับรถระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากะช่องจราจรมันจะน้อยลงนะคะ ตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงทางเลี้ยวเข้าชลบุรีแล้วนะคะ จากพัฒนาการเนาะเลี้ยวเข้ามอเตอร์เวย์ แล้วก็ไปทางชลบุรี เมื่อกี้จะเห็นป้ายของชลบุรีอยู่นะคะ ในระหว่างเส้นทางอะค่ะ ชลบุรีจนไปถึง จนถึงสนามบินอู่ตะเภาเนาะ มันจะมีระหว่างเส้นทางของตรงเริ่มตั้งแต่เข้าชลบุรีอะค่ะ มันก็มีถนนบาง บางจุดเนี่ย เขาก็มีการทำหรือว่าการซ่อมไหลทางนะคะ ขับรถก็ระมัดระวังนิดนึงนะ ที่แม่เจอที่แม่จำได้ก็จะอยู่ตรงแถวก่อนถึงด่านโป่งสามนะคะ จุดสังเกตก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถอะค่ะที่เขาชะลอตัว แล้วก็มีการบีบเลนเหลือเลนที่แบบน้อยลงจากสี่เลนเหลือสามเลนอะไรเงี้ยค่ะ เนาะก็ขับรถระมัดระวังเนาะค่อยๆขับ แล้วก็เส้นทางนี้ก็จริงๆถ้าพอตัดเสร็จเรียบร้อยก็ทำให้เราเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อ๋อแม่แม่จะบอกในเรื่องของการเดินทางนะคะ ถ้าเราต้องการไปด่านอู่ตะเภาอะค่ะ เราก็ให้เลยด่านโป่งสามไปนะคะ มุ่งไปทางพัทยา ก่อนถึงพัทยานะ มันจะมีทางเลี้ยวซ้ายเพื่อไปด่านอู่ตะเภาค่ะ ด่านอู่ตะเภาเนี่ยมันก็จะมีสามด่านย่อยอีกนะ ก็จะมีแยกเป็นด่านห้วยใหญ่ ด่านห้วยใหญ่เนี่ยคนที่จะไปหาดจอมเทียนหรือว่าอยากจะเลี่ยง รถติดในพัทยาเองเนี่ยก็สามารถที่จะออกด่านห้วยใหญ่ได้นะ ปกติถ้าเราไปด่านพัทยาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ พอมาลงห้วยใหญ่ก็หนึ่งร้อยสิบห้า บาทก็เพิ่มอีก ห้า บาทก็ ล่นระยะทางก็โอเคนะ แล้วก็ถัดไปจากห้วยใหญ่ก็จะเป็นเขาชีโอน เขาชีโอนเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่จะไปสัตหีบ ไปฐานทัพเรือ ไปเอ่อเกาะแสมสาร หรือว่าจะไปเอ่อเขาชีจันทร์ ซิลเวอร์เลค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกตรงเขาชีโอนนะคะ ถ้าจะ ไปพวกเกาะแสมสารเนี่ยให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะ ถ้าไปซิลเวอร์เลคอะไรเงี้ยค่ะ ก็หรือเขาชีจันทร์ก็ให้เลี้ยวไปทางขวา แล้วก็ด่านสุดท้ายก็จะเป็นด่านอู่ตะเภาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้กับสนามบินอู่ตะเภามากๆค่ะ ซึ่งแม่เนี่ยก็ใช้เส้นทางตรงนี้ค่ะ ออก ไปด่านอู่ตะเภาก็เลี้ยวขวาไม่ไกล ตอนนี้เราเข้าไปทางถนนที่เขาตัดใหม่เรียบร้อยละ ในระหว่างเส้นทางเนี่ยค่ะจะสังเกตนะว่าจะเป็น barrier ค่ะ สีขาวแดงเนาะ ตอนนี้เขากำลังทำเส้นทางในระหว่างเป็นจุดๆอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ขับมาค่ะ ความรู้สึกคือบรรยากาศมันแบบมันสวยต้นไม้เขียวขจีเลยแหละ แล้วก็บรรยากาศดีพอสมควรเลย อันนี้ก็กำลังจะถึงด่านแล้วนะคะ ด่านอู่ตะเภา พอลงด่านอู่ตะเภาใครอยากจะไป สัตหีบหรือว่า อู่ตะเภาสนามบินอู่ตะเภานะคะ ให้เลี้ยวขวา ถ้าต้องการไป บ้านฉางไประยองก็ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงนี้ก็ง่ายนิดเดียวสะดวกมากๆค่ะ การเดินทางโดยปกติแม่มาสัตหีบก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แต่ถ้าเรามาเส้นนี้เนี่ยก็จะล่นระยะเวลาประมาณสัก ประมาณสัก สิบห้า นาทีน่าจะได้เนาะ ก็ยังไงขอให้สนุกกับการเดินทางนะคะ วันนี้แม่เอและปาทูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ